เราก็มาบริหารคอนะคะ ช่วงคอ การบริหารช่วงคอทำอย่างไรคะ ก็แค่นี่ค่ะ งุ้มปากลงมา อย่างนี้นะคะ รู้สึกว่าเราจะได้อะไรนะคะ ความสดชื่นของร่างกายเนาะ ความคลายที่บางครั้งเราปวดเกร็งค่ะ หรือยังไงก็ ลองดู แล้วเราก็มาบริหารคอนะคะ ช่วงคอ การบริหารช่วงคอทำอย่างไรคะ ก็แค่นี่ค่ะ งุ้มปากลงมา อย่างนี้นะคะโอนเกยค่าขึ้นไปข้างบนนะคะ มันมีความรู้สึกสบายใช่ไหมคะ ลองดูนะคะ คือเคล็ดลับง่ายๆในการบริหารคอเรานะคะกันค่ะ ก็เลยจะมาแบ่งปันเนาะ ก็เลยแนะนำวิธีคลายเครียดอย่างที่เมื่อก่อนสุก็การที่เรามาบริหารช่องคอบ้างนะคะ จะทำให้เส้นต่างๆ เส้นเอ็นเนี่ยค่ะ บางครั้งเราจะปวดตึงใช่ไหมคะค่ะ ลองบริหารดูนะคะ แล้วได้ไกลเนาะ มันค้างใช่ไหมคะ ก็คือการบริหารเนี่ย โดยที่เราเกร็งกล้ามเนื้อกรามอะค่ะ เกร็งกล้ามเนื้อกราม โดยที่เรากัดกรามแล้วก็หุบปาก แล้วเราก็มาบริหารคอนะคะ ช่วงคอ การบริหารช่วงคอทำอย่างไรคะ ก็แค่นี่ค่ะ งุ้มปากลงมา อย่างนี้นะคะ ก็คือทำให้กรามเราค่ะ ได้ทำงานได้ ยืดอายุการทำงานเกยค่าขึ้นไปข้างบนนะคะ มันมีความรู้สึกสบายใช่ไหมคะ ลองดูนะคะ คือเคล็ดลับง่ายๆในการบริหารคอเรานะคะ ร่างกายเราเครียดเอง เราจะรู้ได้อย่างไรว่าร่างกายเราเครียด บางครั้งเนี่ยปากเราเนี่ยค่ะ แทบจะไม่ตรงเลย วันนี้นะคะ สุได้ไปถึงที่โรงพยาบาลพาม่าไปเนาะ ก็ได้ไปเจอผู้คนมากมาย หลายหลายต่อหลายท่านนะคะ ที่เจ็บป่วยมา ได้ไปนั่งคุยกับเพื่อนที่ดูแลผู้สูงอายุเช่นกัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สุภัตตานะคะ จะมาแบ่งปันในการคลายเครียดวันก่อนนะคะ ก็ได้ไปเจอผู้คนมากมาย หลายหลายต่อหลายท่านนะคะ ที่เจ็บป่วยมา ได้ไปนั่งคุยกับเพื่อนที่ดูแลผู้สูงอายุเช่นกัน แล้วเราก็มาบริหารคอนะคะ ช่วงคอ การบริหารช่วงคอทำอย่างไรคะ ก็แค่นี่ค่ะ งุ้มปากลงมา อย่างนี้นะคะ สูตรนะคะ เพื่อนๆก็คือให้ความรู้คนอื่น เราก็จะเป็นผู้มีความสุข และเราก็จะเป็นผู้มีสุขภาพแข็งแรง ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ คลิปดีมีประโยชน์เราก็จะมาแบ่งปันกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ มาแบ่งปันกัน ไม่ใช่ติดตามเนาะ มาแบ่งปันดีกว่าเนาะ เอาเป็นคำว่าแบ่งปันนะคะ
ชนอกแล้วก็เชิดหน้าขึ้นนะคะ เชิดขึ้นข้างบน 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 เหมือนใครก็แล้วแต่มาดึงหน้าเรา แค่นี้เองค่ะ ในความรู้สึกเราเป็นยังไงคะ
ฟัน กัดฟันตัวเองนะคะ แล้วก็เม้มปาก เห็นไหมคะ การที่เรากัดฟันแล้วก็เม้มปากมันทำให้ตึงถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่มีความรู้ในการที่จะบริหารช่องคอแบบไหนยังไง เอามาแบ่งปันกันนะคะ การแบ่งปันไม่มีวันสิ้นก็ได้ไปเจอผู้คนมากมาย หลายหลายต่อหลายท่านนะคะ ที่เจ็บป่วยมา บาง ได้ไปนั่งคุยกับเพื่อนที่ดูแลผู้สูงอายุเช่นกันไหมคะมันตึงช่วงนี้นะคะ มันทำให้เราค่ะ พอเราทำอย่างนี้สลับไปสัก 5 ครั้ง 10 ครั้ง นับ 1 ถึง 10 นะ ก็คือทำให้กรามเราค่ะ ได้ทำงานได้ ยืดอายุการทำจะมาแบ่งปันกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ มีประโยชน์อย่างไรคะ ก็คือการบดเคี้ยวอาหารของเรามันจะยืดการใช้งานไปก็เหมือนเราได้บริหารเขาอะค่ะ แล้วเราก็ได้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ได้กลัดฟันกัดฟันตัวเองนะคะ แล้วก็เม้มปาก เห็นไหมคะ การที่เรากัดฟันแล้วก็เม้มปากมันทำให้ตึงเนี่ย แต่คางเราอยู่ตรงอกนะคะ นับไว้1 ถึง 10แล้วก็เหมือนกับเรามองหน้าขึ้นข้างบนนะคะ มองหน้าขึ้นข้างบน อุ้ยทำไมเรารู้สึกสบาย มีประโยชน์อย่างไรคะ ก็คือการบดเคี้ยวอาหารของเรา มันจะยืดการใช้งานไปก็เหมือนเราได้บริหารเขาอะค่ะ แล้วเราก็ได้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ได้คลายไหมคะ มันถึงช่วงนี้นะคะ มันทำให้เราค่ะ พอเราทำอย่างนี้สลับไปสัก 5 ครั้ง 10 ครั้ง นับ 1 ถึง 10 นะคะ ค้างไว้ กัดฟัน กัดฟันนะคะ เหมือนเราจะทำให้กรามเราแข็งแรง การที่กรามเราแข็งแรง จะมาแบ่งปันกัน ไม่ใช่ติดตามเนาะ มาแบ่งปันดีกว่าเนาะ เอาเป็นคำว่าแบ่งปันนะคะ จะมาแบ่งปันกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ มันถึงช่วงนี้นะคะ มันทำให้เราค่ะ พอเราทำอย่างนี้สลับไปสัก 5 ครั้ง 10 ครั้ง นับ 1 ถึง 10 นะ บางคนนะคะ คือรู้นะคะว่าตัวเองนะคะ เนี่ย แต่คางเราอยู่ตรงอกนะคะ นับไว้1 ถึง 10แล้วก็เหมือนกับเรามองหน้าขึ้นข้างบนนะคะ มองหน้าขึ้นข้างบน อุ้ยทำไมเรารู้สึกสบาย ใช่ผลอย่างไร เรามาแชร์กันนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เห็นไหมคะ การที่เรามาแบ่งปันความรู้ โดยที่เราไม่เก็บไว้คนเดียว ก็มีประโยชน์กับหลายๆท่านเนาะ บางครั้งก็ได้ไปเจอผู้คนมากมาย หลายหลายต่อหลายท่านนะคะ ที่เจ็บป่วยมา บาง ได้ไปนั่งคุยกับเพื่อนที่ดูแลผู้สูงอายุเช่นกัน แล้วเราก็จะเชิดหน้าขึ้นข้างบน เชิดหน้าขึ้นข้างบนเลยค่ะ เหมือนเราดึงหน้าขึ้นข้างบนนะคะ ก็คือทำให้กรามเราค่ะ ได้ทำงานได้ ยืดอายุการทำงาน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สุภัตตานะคะ จะมาแบ่งปันในการคลายเครียดวันก่อนนะคะ รู้สึกว่าเราจะได้อะไรนะคะ ความสดชื่นของร่างกายเนาะ ความคลายที่บางครั้งเราปวดเกร็งค่ะ หรือยังไงก็ ลองดู สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สุภัตตานะคะ จะมาแบ่งปัน ในการคลายเครียดวันก่อนนะคะ งานไปนะคะ เหมือนเราเส้นเอ็นนะคะ ถ้าเราไม่คลายมันก็จะหดตัวใช่ไหมคะ พอเราได้มาบริหารเขา เขาก็จะทำให้การยืดหยุ่นเกยค่าขึ้นไปข้างบนนะคะ มันมีความรู้สึกสบายใช่ไหมคะ ลองดูนะคะ คือเคล็ดลับง่ายๆในการบริหารคอเรานะคะ คลายกล้ามเนื้อนะคะ คลายกล้ามเนื้อช่วงกรามนะคะ โดยการกัดออกใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะจะทำให้เราสดชื่นนะคะ ให้เราคลายกล้ามเนื้อตรงช่วงนี้ และประโยชน์ที่ตามมาอนาคตข้างหน้าคืออย่างไรคะ ของกล้ามเนื้อตรงช่วงกรามค่ะ ได้ดีมากๆนะคะค่ะ เราทำสลับกันนะคะ นับ1ถึง10 ทำสัก10 เซตนะคะ 10 ครั้งนะคะ แล้วก็ทำให้แบบ เส้นเอ็นเราที่มันหดตัวอยู่เนาะ มันก็ได้คลายนะคะ ง่ายๆเองค่ะเพื่อนๆ แค่ก้มคอลงมา แล้วก็เงยหน้าขึ้นไปข้างบน จะมาแบ่งปันกัน ไม่ใช่ติดตามเนาะ มาแบ่งปันดีกว่าเนาะ เอาเป็นคำว่าเปลี่ยนปันนะคะ คลายกล้ามเนื้อนะคะ คลายกล้ามเนื้อช่วงกลางนะคะ โดยการกัดจะมาแบ่งปันกัน ไม่ใช่ติดตามเนาะ มาแบ่งปันดีกว่าเนาะ เอาเป็นคำว่าเปลี่ยนปันนะคะถ้าสูตรนะคะ เพื่อนๆก็คือให้ความรู้คนอื่น เราก็จะเป็นผู้มีความสุข และเราก็จะเป็นผู้มีสุขภาพแข็งแรง ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ คลิปดีมีประโยชน์เราก็
ชนอกแล้วก็เชิดหน้าขึ้นนะคะ เชิดขึ้นข้างบน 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 เหมือนใครก็แล้วแต่มาดึงหน้าเรา แค่นี้เองค่ะ ในความรู้สึกเราเป็นยังไงคะ
บางคนนะคะ คือรู้นะคะว่าตัวเองนะคะ เคย ลงที่ไลฟ์สดไปแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้สุก็จะมาเจาะลึกตรงนี้โดยเฉพาะนะคะ ก็คือการที่บางท่านนะคะ บางท่านนะคะที่ขากันเคย ลงที่ไลฟ์สดไปแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้สุก็จะมาเจาะลึกตรงนี้โดยเฉพาะนะคะ ก็คือการที่บางท่านนะคะ บางท่านนะคะที่ขากรรไกรเนาะมันค้างใช่ไหมคะ ก็คือการบริหารเนี่ยโดยที่เราเกร็งกล้ามเนื้อกรามอะค่ะ เกร็งกล้ามเนื้อกรามโดยที่เรากัดกรามแล้วก็หุบปาก เคย ลงที่ไลฟ์สดไปแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้สุก็จะมาเจาะลึกตรงนี้โดยเฉพาะนะคะ ก็คือการที่บางท่านนะคะ บางท่านนะคะที่ขากรรไกรเนาะมันค้างใช่ไหมคะ ก็คือการบริหารเนี่ยโดยที่เราเกร็งกล้ามเนื้อกรามอะค่ะ เกร็งกล้ามเนื้อกรามโดยที่เรากัดกรามแล้วก็หุบปาก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สุภัตตานะคะ จะมาแบ่งปัน ในการคลายเครียดวันก่อนนะคะ เห็นไหมคะ แค่เราทำวันละ อย่าง ก็มีความได้ผลอย่างไรเรามาแชร์กันนะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ การที่เรามาแบ่งปันความรู้โดยที่เราไม่เก็บไว้คนเดียว ก็มีประโยชน์กับหลายๆท่านเนาะบางครั้งร่างกายเราเครียดเอง เราจะรู้ได้อย่างไรว่าร่างกายเราเครียดบางครั้งเนี่ยปากเราเนี่ยค่ะแทบจะไม่ตรงเลย วันนี้นะคะสุได้ไปถึงที่โรงพยาบาลพาม่าไปเนาะปวดเมื่อย แต่ไม่รู้ว่าจะหาวิธีไหนมาคลายใช่ไหมคะเนี่ยวิธีง่าย ๆเองนะคะ แค่ ก้มคางจรดคอ จรดอกไหมคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สุภัตตานะคะ จะมาแบ่งปันในการคลายเครียดวันก่อนนะคะ งานไป นะคะ เหมือนเราเส้นเอ็นนะคะถ้าเราไม่คลายมันก็จะหดตัวใช่ไหมคะพอเราได้มาบริหารเขาเขาก็จะทำให้การยืดหยุ่นใช่ไหมคะเหมือนหน้าเราอยู่กับข้างล่างนะคะ แต่เราสามารถที่จะขึ้นไปข้างบนได้เห็นไหมคะ แค่นี้มันเป็นการผ่อนคลายกล้าม